ตอนนี้เวทีคอนเสิร์ตหยุดไปโดยปริยายเพราะว่าฝนตกหนัก ฝนตกแรงมาก โชคดี น้อง ชอบคุณพ่อที่ส่งน้องกลับ เปียกเลยนะครับใช่ครับผม นี่ฮะ นี่ครับป๋าดุษเดินทางกลับแล้ว ทีมป๋าดุษทีมพี่ชายเดินทางกลับแล้วนะครับ เชิญนะ นี่ โอ้ป๋าดุษเอากระบะมาวันนี้4 ประตู
อ๋อพนุษเอารถที่มา
ต้นข้าวของแท้นะร้องจนจบ ครับผมตอนนี้ฝนฟ้าก็ยังลงมาไม่ขาดสาย โน่นรถผมจอดอยู่นู่นนะครับดีที่ผมเอามอเตอร์ไซค์ออกจากลานดิน ไม่งั้นติดลมแน่ ยังกลับไม่ได้ครับพี่รอฝนก่อนผมขี่มอเตอร์ไซค์มา ใช่ฝนตกหนักเลยตอนนี้ ทุกคนเปียกหมดครับ ส่งปารุษเดินทางกลับนะครับ เดี๋ยวฝนหยุดเราก็กลับครับทุกคน อย่าเพิ่งกลับก่อนเนอะไม่มีเพื่อนเนอะ ฝนยังหนักอยู่นะครับตอนนี้ แล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจนะ นี่ฮะทีมป๋า โอ้โหทีมป๋าเท่มาก เปียกไหมเปียกไหม เปียก
เอือดหน่อย
เดี๋ยวหน่อยโอเค แฉะชุ่มๆช่ำๆเนาะ
เปียก
ดีแล้วเดินทางกลับปลอดภัย เดินทางกลับปลอดภัย ส่วนผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับครับ รอฝนหยุดก่อน เดี๋ยวผมก็จะซื้อรถเก๋งสักคันครับ ฝนตกจะได้ไม่เปียกเนาะ ฝนตกจะได้ไม่เปียกนะครับโอ้ เดี๋ยว จะซื้อพรุ่งนี้ซะบ่สักคันรถยนต์หนึ่งนะ คนบนดอยหน้าฝนทำใจอ๋อครับผมนี่ฮะ เปียกกันไปตามกันครับผม เอาเมื่อกี้ก็ พอน้องลงเวทีปั๊บนะฮะ ฝนก็เทลงมาอย่างหนักเลยนะครับเทลงมาอย่างกับฟ้ารั่วเลยนะ เราก็พยายามช่วยนะครับนะทีม ต่างๆเนาะก็ช่วยนะครับช่วย ดูทางให้น้องนะครับรถตู้เนาะพักน้ำออกนะครับ มืดมาก เอาหยุดเถอะจะได้กลับบ้าน คุณนิรังสรรค์ขอให้มานาดูแลสุขภาพด้วยครับครับผมขอบคุณครับ คุณวินสู้สู้ครับมานาครับขอบคุณครับ ผมอยู่ใต้ห้องประชุมเนี่ยนะครับพี่ไม่เปียกไม่เปียก อยู่ใต้ห้องประชุมแล้วนะครับไม่เปียกหรอก อ่ะนี่ฮะเขาหลบฝนกันอยู่นี่ฮะ เขาหลบฝนกันอยู่มีหลายคน พากันหลบฝนในที่มืดเนาะ พี่ธีรพัฒน์ขอให้พระคุ้มครองพี่มนาแล้วพี่สุภชัยด้วยครับผม พี่สุภชัยน่าจะกลับแล้วล่ะ แกมากับแม่บ้านนะครับ